นี่เป็นภาพในอดีตของคุณเพชรา เชาวราษฎร์นะครับนางเอกหนังที่เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า วันนี้จะตัดเป็นภาพชุดพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเห็น หน้าคุณเพชรา เชาวราษฎร์เพียงท่านเดียวนะครับอยู่ในฟิล์มภาพยนตร์ แบบนี้เรียกว่าเป็นการถ่ายเจาะหน้านะครับเพื่อที่จะให้เห็นหน้าของนางเอกหนังนะครับ และภาพที่ท่านดูอยู่นี้นั้นก็เป็นภาพเมื่อหกสิบสองปีที่แล้วนะครับหรือว่าเป็นภาพในปี สองพันห้าร้อยห้า ปีแรกที่คุณเพชรา เชาวราษฎร์นางเอกคนนี้แหละครับเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทยหนังเรื่องแรกที่คุณเพชรา เชาวราษฎร์แสดงนั้นชื่อเรื่องว่าบันทึกรักของพิมพ์ชวี ออกฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ซึ่งผู้สร้างหนัง เรื่องบันทึกรักของพิมพ์ชวี ในขณะนั้นก็คือจินดาวันภาพยนตร์ก็คือคุณสิริสิริจินดานะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องแรกของคุณเพชราที่แสดงให้กับจินดาวันภาพยนตร์ ส่วนภาพที่ท่านดูอยู่นี้นั้นเป็นเรื่องที่สองนะครับที่คุณเพชรา เชาวราษฎร์แสดงให้กับจินดาวันภาพยนตร์ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอ้อมอกสวรรค์ ซึ่งออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ ที่โรงหนังคาเท่ หนัง สิบหก มม.ในสมัยก่อนนั้นใช้กล้องถ่ายทำเพียงกล้องเดียวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยบ่อยนะครับที่จะมีการถ่ายเจาะหน้าแบบนี้จริงๆนะครับทำไมผมถึงบอกว่าไม่ค่อยถ่ายเจาะหน้านะครับก็ลองคิดเล่นๆนะครับว่าหนังเรื่องอ้อมอกสวรรค์นี้ความยาวสองชั่วโมงกว่าๆนะครับแต่ว่า จะเห็น เรียกว่าเห็นฉากที่เจาะหน้าคุณเพชราแบบนี้จริงๆนะครับอยู่ไม่ถึงห้าหรือหกนาทีเท่านั้นเองนะครับและฟิล์มที่ท่านดูอยู่นี้นั้นเป็นฟิล์มชุดที่ผ่านการฉายมาแล้วนะครับภาษาหนังเขาเรียกว่าเป็นกากฟิล์มนะครับ จากสองชั่วโมงกว่าๆก็จะถูกตัดทอนนะครับเหลืออยู่แค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ในหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่ผมนั่งดูอยู่นี้นะครับ ถ่ายเจาะหน้าคุณเพชรา เชาวราษฎร์นี้ประมาณแค่สามนาทีเท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่จะถ่ายคู่ลักษณะนี้นะครับมีตัวรับตัวส่งเห็นไหมครับนี่คุณเพชรา เชาวราษฎร์ในชุดของนักเรียนนะครับแล้วฉากนี้เป็นฉากท้ายๆเรื่องนะครับให้สังเกตนะครับว่าฉากนี้คุณเพชรา เชาวราษฎร์นั้นก้มหน้าคุยกับผู้ป่วยที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็คือคุณพ่อ ของคุณเพชราในเรื่องนะครับก็คือคุณสุวินสว่างรัตน์ กล้องก็จะถ่ายเสยเข้าไปที่หน้าภาพก็เลยออกมาในลักษณะที่เห็นนะครับเวลาเราตัดออกมาเป็นฉากก็จะดูแปลกๆนะครับกับอากัปกิริยาการแสดงของคุณเพชราแต่จริงๆฉากนี้คือก้มไป ร้องไห้พูดคุยกับคุณพ่อของตัวเองนะครับซึ่งกำลังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเป็นหนังเมื่อ หกสิบสอง ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นกากฟิล์มด้วย ทำไมภาพยังดูเป็นสีสันเป็นธรรมชาตินะครับบางครั้งหนังที่ค่อนข้างใหม่กว่านี้นะครับบางที ยี่สิบถึงสามสิบ ปีสีก็เป็นสีเฟดนะครับสีซีดๆจางๆแดงๆนะครับ สาเหตุนะครับที่หนัง สิบหก มม.เรื่องนี้ ยังเป็นสีสดใสตามธรรมชาติอยู่ ก็เพราะว่าเป็นคุณภาพของฟิล์มที่ใช้ถ่ายทำในยุคนั้นนะครับนี่เป็นฉากท้ายเรื่องแล้วนะครับผมเติมคุณมิตรชัยบัญชาพระเอกของเรื่องให้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคุณเพชราในชุดนี้นะครับไม่มีการถ่ายเจาะหน้าเดี่ยวๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปเกี่ยวกับภาพเก่าๆของ ดาราภาพยนตร์แบบที่เรียกว่าถ่ายเจาะหน้ากันชัดๆนำมาให้ดูกันครับ